สวัสดีค่ะ นักศึกษาทุกท่าน อาจารย์หยดฟ้าราชมณีจากสาขาวิชาวิทยาการการวิเคราะห์ข้อมูลและเทคโนโลยีดิจิทัลนะคะ คลิปวิดีโอนี้นะคะจะเป็นส่วนหนึ่งของรายวิชาการวิจัยทางวิทยาศาสตร์และการสร้างสรรค์นวัตกรรมนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะเราจะพูดถึงความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการวิจัยค่ะ ในความรู้ทั่วไปเกี่ยวกับการวิจัยนะคะ ในวันนี้เราจะพูดถึง 5 หัวข้อด้วยกัน ก็คือการแสวงหาความรู้และความจริงของมนุษย์ ความหมายและกระบวนการวิจัย ความจำเป็นและลักษณะของการวิจัย ประเภทของการวิจัยและประโยชน์ของการวิจัยค่ะ หัวข้อแรกก่อนนะคะ การแสวงหาความรู้และความจริงของมนุษย์นะคะ ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันนะคะ สิ่งหนึ่งที่เหมือนกันเลยในความเป็นมนุษย์ก็คือมีความอยากรู้อยากเห็นนะคะ หรือเป็นคนที่สงสัยในเรื่องราวต่างๆที่อยู่รอบตัวเองนะคะ อยู่ตลอดเวลา รวมถึงสงสัยในปรากฏการณ์ธรรมชาตินะคะ แต่ก็บอกว่าวิธีการแสวงหาความรู้ความจริงของมนุษย์นะคะ จากในอดีตเนี่ยอาจจะเป็นวิธีการที่ไม่น่าเชื่อถือนะคะ เพราะไม่มีกฎเกณฑ์อะไร แต่ในปัจจุบันนะคะ วิธีการในการแสวงหาความรู้เนี่ยอาจจะมีระบบระเบียบมากยิ่งขึ้น และก็มีความน่าเชื่อถือมากขึ้น เพราะเราสามารถค้นหาข้อมูลได้จากแหล่งข้อมูลที่น่าเชื่อถือได้มากขึ้นนะคะ ทีนี้วิธีการแสวงหาความรู้และความจริงของมนุษย์เนี่ย มีหลักๆด้วยกันนะคะ 7 วิธีด้วยกันนะคะ 1 แสวงหาความรู้ตามคำบอกเล่าของผู้มีอำนาจนะคะ ตามขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรมที่สืบทอดกันมา ตามประสบการณ์ของตัวเอง ใช้วิธีการหยั่งรู้ ใช้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ใช้หลักเหตุผลเชิงตรรกศาสตร์ แล้วก็ใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ อันที่1ก่อน ตามคำบอกเล่าของผู้มีอำนาจไหมคะ บอกว่าเป็นวิธีการหาความรู้ความจริงที่ได้จากบุคคลที่เราให้ความเคารพนับถือนะคะ ไม่ว่าจะเป็นบิดามารดา ญาติพี่น้องครูอาจารย์ พระผู้ปกครองอะไรก็แล้วแต่นะคะ ซึ่งความรู้ที่ได้จากวิธีนี้อาจจะไม่สมเหตุสมผลนะคะ ใครที่เราให้ความเคารพเราก็เชื่อถือคนนั้นประมาณนั้นนะคะ อันที่2ได้จากขนบธรรมเนียมประเพณีและวัฒนธรรมที่สืบทอดต่อๆกันมานะคะ เช่นอะไรได้บ้างยกตัวอย่างเช่น เราบอกว่าการลอยกระทงไหมคะ เป็นการขอขมา แม่น้ำคงคาใช่ไหมคะเราก็เชื่ออย่างเงี้ย เพราะว่าเป็นไปตามขนบธรรมเนียมประเพณีที่เขาสืบทอดต่อๆกันมานะคะ อันที่3 แสวงหาความรู้โดยใช้ประสบการณ์ของตัวเองนะคะ ได้จากประสบการณ์ส่วนตัวที่เราได้พบได้เจอมาได้ทดลองมานะคะ แล้วก็เอาความรู้เนี้ยไปบอกเล่าคนอื่นต่อไปนะคะ ใช้วิธีการหยั่งรู้บอกว่าใช้วิธีการหยั่งรู้เนี่ยค่ะ คนที่จะมีใช้วิธีการหยั่งรู้ได้เนี่ยจะต้องเป็นผู้ที่มีสมาธิสูงมากไหมคะ ไม่ได้มีใครบอกไหมคะ รู้ได้ด้วยตัวเอง แล้วก็อันที่5 แสวงหาความรู้โดยใช้ความรู้สึกของตัวเองนะคะ ใช้ความรู้สึกตัวเองในการตัดสินใจที่จะเชื่อหรือไม่เชื่อ โดยไม่คำนึงถึงหลักฐานหรือข้อมูลจากภายนอกมาประกอบนะคะ อันที่6 ใช้เหตุผลเชิงตรรกศาสตร์ไหมคะ ในเหตุผลเชิงตรรกศาสตร์เนี่ยจะมี2วิธีด้วยกันนะคะ 1 วิธีอนุมานและ 2 วิธีอุปมานนะคะ วิธีอุปมานโทษทีค่ะ วิธีอนุมานนะคะ เขาบอกว่าผู้ให้กำเนิดวิธีนี้ก็คืออริสโตเติลนะคะ เขาบอกว่าเชื่อว่ามนุษย์ ได้ความรู้ความจริงที่เชื่อถือได้มานั้นจะต้องผ่านกระบวนการวิเคราะห์จากข้อตกลงหลักก่อน ถึงจะไปข้อย่อยๆ แล้วถึงจะเป็นข้อสรุปนะคะ ตัวอย่างเช่นข้อตกลงหลักเขาบอกว่าสัตว์ทุกชนิดต้องตายไหมคะ ข้อตกลงย่อยก็คือสุนัขเป็นสัตว์ เขาก็เลยสรุปว่าสุนัขต้องตายไหมคะ บอกว่าการหาความรู้ความจริงโดยใช้หลักเหตุผลอาจจะได้ข้อสรุปหรือความรู้ไม่ถูกต้องนะคะ เพราะขึ้นอยู่กับความถูกต้องของข้อตกลงหลักและข้อตกลงย่อย ดังนั้นถ้าเกิดข้อตกลงทั้งสองข้อตกลงไม่ถูกต้องหรือไม่เป็นความจริงใช่ไหมคะ ข้อสรุปนั้นก็ไม่เป็นความจริงไปด้วย ดังตัวอย่างที่2ไหมคะเช่นที่เขาบอกตัวอย่างที่2สิ่งที่เจริญงอกงามทุกชนิดเป็นสิ่งที่มีชีวิต หินงอกหินย้อยมีการเจริญงอกงาม เขาก็เลยสรุปว่าหินงอกหินย้อยเนี่ยเป็นสิ่งที่มีชีวิตใช่ไหมคะแสดงว่าข้อสรุปนี้ไม่ถูกต้องแล้วเพราะหินไม่มีชีวิตใช่ไหมคะ ไม่ได้เป็นสิ่งที่มีชีวิตนี่เป็นการให้เหตุผลแบบวิธีอนุมานนะคะ ทีนี้แบบอุปมานบ้างนะคะ เจ้าของความคิดนี้ก็คือฟรานซิสเบคอนนะคะ เขาบอกว่าวิธีแบบ อนุมานตะกี้เนี่ย ไม่ได้เขาเชื่อว่าไม่ได้เป็นการให้ความรู้อะไรที่ใหม่เกิดขึ้นมาเลยนะคะ เขาก็เลย คิดขึ้นใหม่นะคะ แล้วก็เราก็เรียกว่าวิธีอุปมานนะคะ โดยการให้เหตุผลย่อยๆย่อยๆถึงจะสรุปเป็น หัวข้อใหญ่นะคะยกตัวอย่างนะคะ เหล็กได้รับความร้อนและจะขยายตัวไหมคะ ทองแดงได้รับความร้อนและจะขยายตัว แท่งแก้วได้รับความร้อนแล้วไม่ขยายตัว เงินได้รับความร้อนและจะขยายตัว แท่งยางได้รับความร้อนแล้วไม่ขยายตัวใช่ไหมคะ เขาก็เลยสรุปว่าโลหะเมื่อได้รับความร้อนจะขยายตัวได้ดีกว่าอะโลหะใช่ไหมคะพวกแท่งแก้วเป็นอะโลหะ แท่งยางเป็นอะโลหะใช่ไหมคะนี่เป็นวิธีอุปมานะคะ ต่อมาการใช้วิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ เจ้าของความคิดนี่ก็คือชาญดาวินนะคะ เขาเอาวิธีอุปมากับวิธีอนุมานมารวมกันนะคะ แล้วใช้ชื่อใหม่ว่าวิธีการทางวิทยาศาสตร์นะคะ ซึ่งเป็นวิธีการหาความรู้ที่สามารถทำกลับไปกลับมาได้หลายครั้งนะคะ จนเกิดความแน่ใจแล้วว่า ข้อมูลนี้เป็นความจริงนะคะ ถึงจะสรุปออกมาเป็นข้อมูลที่เป็นความรู้ความจริงนะคะ วิธีการทางวิทยาศาสตร์ประกอบไปด้วยอะไรบ้างนะคะ เกิดจากการสังเกตไหมคะสังเกตโดยใช้ประสาทสัมผัสทั้ง5 หูตาจมูกลิ้นไหมคะ และผิวกายนะคะ อาจจะใช้หลายๆอย่างหรือใช้อย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้นะคะ เพื่อให้เกิดข้อสงสัยนะคะ ซึ่งเขาบอกว่าขั้นตอนจากการ ที่สงสัยนี่แหละเป็นขั้นตอนที่สำคัญที่สุดของนักวิทยาศาสตร์นะคะ ต่อไปมีการทดสอบสมมุติฐานใช่ไหมคะ มีการคาดเดาคำตอบไว้ไหมคะแล้วจะมีเหตุผลอะไรบ้างที่มาสนับสนุนการคาดเดาคำตอบในครั้งนี้นะคะมีการทดสอบสมมุติฐานที่ตั้งไว้ในข้อ2ทุกข้อนะคะ แล้วก็มีการทำซ้ำมีการทดลองนะคะเราบอกว่าถ้าเกิดทดลองในทาง วิทยาศาสตร์ ซึ่งอยู่ในห้องปฏิบัติการนะคะ จะสามารถทำซ้ำได้หลายครั้งจนเกิดความมั่นใจในผลที่เกิดขึ้นนะคะ ถึงจะยุติการทดลอง แล้วก็เอาข้อมูลนี้ค่ะ ไปเผยแพร่ต่อไปนะคะ นี่เป็นตัวอย่างนะคะ ต่อมา หัวข้อที่2นะคะ ที่เราจะพูดถึงวันนี้ก็คือความหมายและกระบวนการวิจัยนะคะ กระบวนการวิจัยนะคะ หรือโทษทีค่ะ การวิจัยนะคะ มาจากภาษาอังกฤษที่เราเรียกว่า research นะคะ มาจาก2คำด้วยกัน คือคำว่า re กับคำว่า search นะคะ re ก็คือการทำซ้ำ ทำซ้ำ ทำกลับไปกลับมา ใช่ไหมคะ search ก็คือการค้นหา สิ่งใดสิ่งหนึ่งที่เราอยากจะรู้นะคะ 2คำมาบวกกันก็เลยหมายถึงการค้นหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่อยากจะรู้ซ้ำๆกันหลายครั้งนะคะ จนเกิดความมั่นใจถึงจะหยุดในการค้นหาไหมคะ ทีนี้ เขาบอกว่าการวิจัยนะคะ เป็นกระบวนการที่นำเอาวิธีการทางวิทยาศาสตร์ที่เราพูดถึงตะกี้เนี่ยค่ะ มาเป็นวิธีการแสวงหาความรู้ไหมคะ เอามาสามารถตรวจสอบความถูกต้องได้ด้วยข้อมูลเชิงประจักษ์นะคะ ซึ่งกระบวนการทางวิจัยนะคะ ทางการวิจัยมี 5 ขั้นตอนด้วยกันนะคะ 1. กำหนดปัญหา 2. ตั้งสมมุติฐาน 3. ไปเก็บรวบรวมข้อมูล แล้วก็ 4 ไปวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็ 5 พอวิเคราะห์ปุ๊บ ถึงจะมาสรุปผลและเขียนรายงานการวิจัยนะคะ ขั้นที่ 1 ก่อนในการกำหนดปัญหาไหมคะ ปัญหาที่จะทำวิจัยเนี่ยมาจากหลายแหล่งไหมคะ การกำหนดปัญหาก็จะต้องมีการกำหนดให้ชัดเจนว่าเราต้องการคำตอบเรื่องอะไรบ้าง มีเรื่องอะไรที่เราอยากรู้บ้างไหมคะ อันที่2 ตั้งสมมุติฐานคาดเดา คำตอบของปัญหาไว้ล่วงหน้าไหมคะ ก่อนที่จะไปลงมือเก็บข้อมูล แล้วก็อันที่3 ไปเก็บข้อมูลไหมคะ ซึ่งวิธีการเก็บข้อมูลเนี่ยก็ทำได้หลายแบบไหมคะ เก็บเชิงสำรวจ เก็บในห้องทดลองอะไรก็แล้วแต่นะคะ เขาบอกว่า เป็นการขั้นตอนเป็นขั้นการตรวจสอบสมมุติฐานโดยใช้ข้อมูลหรือหลักฐานว่าสนับสนุนสมมุติฐานหรือไม่ นะคะ ถ้าไม่สนับสนุนก็แสดงว่าสมมุติฐานนั้นผิดนะคะ แล้วก็มีการวิเคราะห์ข้อมูลนะคะ แล้วก็มีการสรุปผลและเขียนรายงานการวิจัยนะคะ ซึ่งในการวิเคราะห์เนี่ยเราจะวิเคราะห์โดยใช้โปรแกรมสำเร็จรูปทางสถิติก็ได้นะคะ ใช้สถิติหลายๆตัวมาวิเคราะห์ข้อมูลสถิติเบื้องต้นสถิติขั้นสูงอะไรก็แล้วแต่นะคะ แล้วก็มาสรุปผลและเขียนรายงานการวิจัยนะคะ หัวข้อที่ 3 ความจำเป็นและลักษณะของการวิจัยนะคะ เราบอกว่าเราแบ่งการวิจัยเนี่ยค่ะออกเป็น 2 ภาพแบบดูลักษณะแบบภาพใหญ่ๆ 2 ด้านนะคะ 1 การวิจัยทางด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีและทางด้านการแพทย์นะคะ เช่นอะไรได้บ้าง เช่นยารักษาโรคนะคะ อาหารเสริม โทรศัพท์มือถือ คอมพิวเตอร์ ทุกอย่างล้วนมาจากการวิจัยนะคะ หรืออันที่ 2 การวิจัยทางด้านสังคมศาสตร์นะคะ เช่นพฤติกรรมและมนุษย์ พฤติกรรมของมนุษย์และสังคมนะคะ เราบอกว่าปัญหาของมนุษย์นี่แหละ เป็นปัญหาที่เราแก้ยากที่สุดไม่ใช่ปัญหาทางธรรมชาตินะคะเพราะมนุษย์เราเนี่ย มีข้อจำกัดนะคะในตัวเองหลายประการไหมคะ มีความซับซ้อนนู่นนี่นั่นนะคะทีนี้ การที่จะอธิบายพฤติกรรมของมนุษย์ได้นั้นจะต้องอาศัยการวิจัยเท่านั้นนะคะ ทีนี้ลักษณะของการวิจัยนะคะเราบอกว่าลักษณะของการวิจัยที่ดีนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ 1 จะต้องเป็นการกระทำที่ให้ได้มาซึ่งของใหม่เป็นความรู้ใหม่เป็นวิธีการใหม่ไหมคะอุปกรณ์เครื่องมือเครื่องใช้ใหม่ๆนะคะหรืออาจจะพัฒนามาจากของเก่าก็ได้นะคะแล้วก็2จะต้องเป็นการกระทำที่ต้องใช้ความรู้ความเชี่ยวชาญของผู้วิจัยนะคะนั่นก็คือผู้ทำเนี่ยผู้วิจัยจะต้องเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญกับเทคนิควิธีการต่างๆในด้านการวิจัยไหมคะอันที่3มีความเป็นปรนัยนั่นคือผลของการวิจัยเนี่ยค่ะจะต้องปราศจากไบแอสใช่ไหมคะ ปราศจากอคติปราศจากการใช้ความรู้สึกนึกคิดของผู้วิจัยเองในการข้อสรุปผลออกมาเป็นอย่างไรเราก็ต้องสรุปผลอย่างนั้นใช่ไหมคะอันที่4ผลการวิจัยต้องมีความเชื่อถือได้ใช่ไหมคะต้องมีความน่าเชื่อถือความเชื่อถือมาจากอะไรเครื่องมือต้องถูกต้องก่อนข้อมูลที่ได้มาก็ต้องถูกต้องใช่ไหมคะมีการใช้สถิติที่ถูกต้องวิเคราะห์ข้อมูลถูกต้องอย่างเงี้ยผลที่ออกมาก็จะมีความน่าเชื่อถือนะคะและอันที่5นะคะพอเราทำวิจัยเสร็จไหมคะเราก็ต้องเอาไปเขียนรายงานแล้วก็เป็นการเผยแพร่ให้ความรู้แก่ คนอื่นๆต่อไปนะคะอันที่4ประเภทของการวิจัยนะคะเมื่อกี้อาจารย์แบ่งเป็นภาพรวมใหญ่ๆนะคะแต่ทีนี้ เราจะมาแบ่งประเภทของการวิจัยบ้างถ้าเกิดเราจะแบ่งประเภทของการวิจัยเนี่ยเขาบอกว่าแบ่งได้หลายเกณฑ์นะคะจำแนกตามเกณฑ์ต่างๆได้หลายเกณฑ์ไม่ว่าจะพิจารณาจากประโยชน์นะคะหรือความต้องการที่จะได้รับจากการวิจัยพิจารณาจากลักษณะของข้อมูลจากระดับการศึกษาของตัวแปรนะคะจากชนิดของข้อมูลจากลักษณะของการศึกษาตัวแปรแล้วก็จากระเบียบวิธีวิจัยนะคะนี่เดี๋ยวอาจารย์ไปเร็วๆเลยนะคะอันที่1ก่อนถ้าเกิดจะพิจารณาจากประโยชน์หรือความต้องการที่จะได้รับจากการวิจัยนะคะแบ่งเป็นอะไรได้บ้าง การวิจัยแบบเราเรียกว่าการวิจัยบริสุทธิ์หรือการวิจัยพื้นฐานนะคะเป็นการวิจัยเพื่อหาทฤษฎีหาสูตรนะคะหรือสร้างกฎใหม่ๆขึ้นมาเพื่อศึกษาในเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะการวิจัยประยุกต์เป็นการวิจัยเพื่อไปนำผลใช้ในการแก้ปัญหาอื่นๆเช่นการวิจัยทางการแพทย์นะคะอันที่3การวิจัยเชิงปฏิบัติการนะคะเป็นการวิจัยประยุกต์ในลักษณะหนึ่งที่มุ่งแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นเรื่องๆไปนะคะผลของการวิจัยก็จะได้เฉพาะขอบเขตของปัญหานั้นๆนะคะไม่สามารถเอาไปใช้ในสถานการณ์อื่นๆได้นะคะอันนั้นในกรณีที่เราพิจารณาจากประโยชน์นะคะอันที่2ถ้าเกิดพิจารณาจากลักษณะของข้อมูลนะคะก็จะแบ่งออกได้เป็น2ประเภทนะคะคือการวิจัยเชิงปริมาณและการวิจัยเชิงคุณภาพนะคะเชิงปริมาณก็คือการวิจัยที่ใช้ข้อมูลเป็นตัวเลข แทนลักษณะที่แตกต่างกันของสิ่งที่เราสนใจที่จะศึกษานะคะเช่นการศึกษาเจตคติทางการเมืองของประชาชนในกรุงเทพนะคะการศึกษาสติปัญญาของเด็กไทยออกมาเป็นค่าคะแนนหรืออะไรก็แล้วแต่นะคะแต่ข้อมูลเหล่านี้เป็นตัวเลขนะคะอันที่2การศึกษาเชิงคุณภาพนะคะเป็นการวิจัยที่ใช้ข้อมูลเป็นข้อความบรรยาย เพื่อ บรรยายลักษณะที่แตกต่างกันของสิ่งที่เราสนใจศึกษานะคะเช่นอะไรได้บ้างเช่นการศึกษาวัฒนธรรมของชาวไทยภูเขาไหมคะก็เราก็ต้องบรรยายว่าชาวไทยภูเขาเนี่ยมีลักษณะเป็นอย่างไรชีวิตความเป็นอยู่เป็นอย่างไรไหมคะมีลักษณะการกินอย่างไรการอยู่อาศัยการใช้ชีวิตอะไรเป็นอย่างไรนะคะอันที่3พิจารณาระดับของการศึกษาตัวแปรนะคะแล้วก็จะแบ่งออกเป็น2ประเภทนะคะก็คือการวิจัยเพื่อการสำรวจและการวิจัยเพื่อตรวจสอบสมมุติฐานแล้วก็4นะคะพิจารณาจากชนิดของข้อมูลก็เป็นการวิจัยเชิงประจักษ์หรือการวิจัยเชิงไม่ประจักษ์นะคะ หรือว่าจะพิจารณาจากลักษณะ การศึกษาของตัวแปรนะคะ ก็แบ่งออกได้เป็นการวิจัยเชิงสำรวจการศึกษาย้อนหลังในสิ่งที่เกิดขึ้นมาแล้วหรือการวิจัยเชิงทดลองนะคะพิจารณาจากระเบียบวิธีวิจัยจากระเบียบการวิจัยบ้างนะคะก็แบ่งออกเป็นการวิจัยเชิงประวัติศาสตร์การวิจัยเชิงพรรณนาการวิจัยเชิงทดลองนะคะทีนี้ในส่วนของประโยชน์ของการวิจัยนะคะเราบอกว่าปัจจุบันนี้ค่ะบุคคลในวงการต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการศึกษาทางด้านการแพทย์หรืออะไรก็แล้วแต่นะคะได้ให้ความสนใจในการวิจัยมากขึ้นนะคะเพราะว่าการวิจัยนี้ถือว่ามีประโยชน์มากนะคะแต่ใดๆก็แล้วแต่นะคะประโยชน์ของการวิจัยจะมีมากหรือน้อยเพียงใดนั้นนะคะก็ขึ้นอยู่กับข้อมูลและก็วิธีการเก็บรวบรวมข้อมูลที่มีความน่าเชื่อถือนะคะถ้าเราเก็บข้อมูล ไม่ถูกต้องนะคะผิดหลักวิธีหรือข้อมูลนั้นไม่ดีนะคะแสดงว่าการวิจัยก็ไม่มีประโยชน์ไหมคะ นี้ประโยชน์ของการวิจัยมีอะไรบ้างก่อให้เกิดความรู้ใหม่ๆไหมคะก่อให้เกิดเทคโนโลยีใหม่ๆไหมคะ ช่วยให้เข้าใจปรากฏการณ์และพฤติกรรมต่างๆได้ดีขึ้นเช่นเราบอกว่าเราสนใจที่จะศึกษา ความเครียดของนักศึกษาไหมคะมันอาจจะเข้าใจพฤติกรรมต่างๆว่าอะไรบ้างที่ส่งผลต่อความเครียดนะคะอาจจะไม่ใช่เฉพาะทางด้านการเรียนอย่างเดียวอาจจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างเพื่อนความสัมพันธ์ระหว่างครอบครัวอะไรก็แล้วแต่นะคะใช้เป็นข้อมูลในการกำหนดนโยบายในการวางแผนการปฏิบัติงานนะคะใช้ในการติดตามและประเมินผลของหน่วยงานใช้ในการแก้ปัญหาได้อย่างมีประสิทธิภาพตอบคำถามที่ยังคลุมเครือใช่ไหมคะแล้วก็ช่วยกระตุ้นความสนใจของนักวิชาการใหม่ๆได้อีกนะคะเช่น ข้อเสนอแนะในการทำวิจัยครั้งต่อไปอะไรประมาณอย่างนี้นะคะการวิจัยทำให้มีผลงานวิจัยเพิ่มขึ้นนะคะช่วยกระตุ้นให้คนเราเนี่ยให้เราเนี่ยมีเหตุผลรู้จักคิดนะคะเป็นระบบระเบียบแล้วก็ค้นหาความรู้ใหม่ๆอยู่เสมอนะคะอันนี้ทั้ง5หัวข้อใหญ่ก็จะเป็นความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับการวิจัยนะคะทีนี้ต่อไปนะคะอันนี้ก็จะเป็นการบ้านนะคะมาถึงการบ้านแล้วนะคะเดี๋ยวอาจารย์จะให้เขียนนะคะว่า วิธีหาความรู้ความจริงแบบใดนะคะ ที่นักศึกษาคิดว่าน่าเชื่อถือมากที่สุดและเพราะอะไรนะคะ ข้อที่ 2 ให้เขียนประโยชน์ของงานวิจัยนะคะ 2 ด้าน ด้านการเกษตร ด้านการศึกษา ด้านสิ่งแวดล้อม ด้านการแพทย์ สาธารณสุข ด้านการปกครองและกฎหมาย ด้านคุณภาพชีวิต และสังคม ด้านวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยี และก็ด้านอุตสาหกรรมนะคะ เลือกมา 2 ด้าน แล้วก็ให้เขียนประโยชน์ของงานวิจัยในด้านนั้นๆนะคะ โอเค สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็ จบแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปถัดไปค่ะ ขอบคุณมากค่ะ